กำลังมานะครับรถเร็ว111กรุงเทพเด่นชัย รถล่าช้ามา91นาทีครับ เกือบ1ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงเลยแหละ กำลังมานะครับตอนนี้อุ้ย ผู้คนก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์ กำลังมาแล้วนะครับรถเร็ว111กรุงเทพเด่นชัย ซึ่งตอนนี้รถผ่านสถานีรถไฟคลองปรากฏมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถล่าช้ามา รถล่าช้ามา91นาทีนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับที่รถล่าช้ามา นี่นะครับบรรยากาศผู้คนรอขึ้นเยอะมาก ในวันที่รถล่าช้าแหลกนะครับตอนนี้ รถล่าช้ามา91นะครับ91นาทีนะครับตอนนี้สถานะขบวนรถ ไม่ใช่แบบโสดมีแฟนนะครับไม่ใช่มันเป็นสถานะขบวนเฉยๆแบบสถานะเลขช้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กำลังมานะครับ111วันนี้ช้ามาเยอะจังเลย วันนี้รถช้า91นาทีนะครับสุดยอดไม่สุดยอดหรอกเยี่ยมดีกว่า เยี่ยมนะครับ <laughs> โอเคกำลังมาแล้ว111กรุงเทพเด่นชัย หลังจากที่รถจอดชุมแสงเสร็จแล้วนะครับรถไปจอดทีมที่สถานีบางบุญนาคสะพานหินหัวดงวังกดพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยนะครับชุมทางบ้านดาราท่าสักกรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านห้วยไร่ปางต้นพึ่งและไปสิ้นสุดที่สถานีเด่นชัยนะครับ ช้ามาเยอะนะครับวันนี้ ช้า91นาทีนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับที่รถล่าช้ามา ต้นทางรถล่าช้า50นาที หลังจากนั้นก็ช้าเพิ่มขึ้นตอนนี้สถานะขบวนรถ ช้า91นาทีครับ แสงไฟมาแล้วครับ111กรุงเทพเด่นชัย รถคันนี้จะเป็นรถที่ว่าออกมาก่อนรถด่วนพิเศษที่7แต่ต่อให้รถล่าช้าแค่ไหนรถก็โดนด่วนพิเศษที่7แซงอยู่ดีครับ นะ กำลังมานะครับ111กรุงเทพเด่นชัย ถ้าเอาแบบหลักๆย่อๆนะครับคือหลังจากที่รถจอดชุมแสงเสร็จแล้วรถไปจอดทีนึงที่บางมูลนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลก นี่คือฉบับย่อนะครับ กำลังมานะครับ111โอ้ แน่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 กำลังมานะ เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร็อก รถล่าช้ามา91นาทีนะครับ ขบวนนี้สามารถนั่งไปพิจิตรพิษณุโลกได้ แล้วไปเด่นชัยได้นะครับขบวนนี้ มาแล้วนะครับ111กรุงเทพเด่นชัยแสงไฟมาแล้ว รถล่าช้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ บางวันช้าเยอะมากก็วันนี้แหละ วันนี้เป็นต้นนะครับ รถล่าช้า รถล่าช้าตอนนี้นะครับรถล่าช้า91นาที เกือบ100นาทีนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับที่รถล่าช้ามา รถไฟมาแล้วนะครับเด็กบอก ก็สาเหตุนะครับที่รถล่าช้าเยอะมาขนาดเนี้ย เป็นเพราะริ้วขบวนยังจัดไม่เรียบร้อย ทำให้รถล่าช้าเพิ่ม นั่นเอง มาแล้วนะครับ พี่ฮีทางขบวนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเปิดไฟอย่างนี้ต้องใช่แน่เลยกูว่า ต้องใช่นะครับ111กรุงเทพเด่นชัย ไปตั๋วโดยสารต้องมีตั๋วโดยสารก็ขึ้นได้ครับ อยู่ให้ห่างไอ้น้อง กำลังมานะครับ น่าจะเป็นพี่ฮิตาชิทางขบวนนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้วนะครับ111กรุงเทพเด่นชัยสุดยอด แต่วันที่รถช้าบานนะครับ91นาที เลข91นะครับไปซื้อหวยงวดหน้าได้16พฤศจิกายน หรือเลขขบวนรถนะครับ111ตอง13ตัว ไปซื้อได้นะครับงวดหน้า พี่ฮีทางขบวนนะครับโอ้โหเปิดไฟมาเลยนะครับสุดยอดฮะ มาแล้วนะครับ111สุดยอดฮะ ใช่พี่ฮีหรือเปล่าวะต้องใช่นะครับ พี่จะชี้หมายเลขอะไรมาดูกัน โอ้โหเปิดไฟนะครับเปิดปิดไฟสุดยอด พี่ทางขบวนนะครับหมายเลขอะไรมาดูกัน ฮิตาชิหมายเลข4519ทางขบวนครับโอ้โหสุดยอดครับผม นานๆได้ทีนะฮะ นานๆได้พี่ทางขบวนนะครับ วันนี้ฮิตาชิ4519ทางขบวนนะครับตอนนี้ วันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ตอนนี้วันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
111นะครับกรุงเทพเด่นชัย
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ
บินตั๋วโดยสารขึ้นได้เลยครับ กรุงเทพเด่นชัยนะฮะ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เรียบร้อย
ไปพิจิตรพิษณุโลกได้ครับ
ขบวนรถที่จอดและใช้หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่ขึ้นขบวนที่11รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเด่นชัย
ตามต้องการ นี่นะครับผู้คน ก็อาจจะขึ้นเยอะ ลงเยอะนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วสถานีก็ได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระ
นี่นะฮะ
ท่านนำขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ
ขึ้นลงขึ้นเยอะเท่าๆกัน นี่นะฮะ ล้อของนะครับของเยอะ นี่ฮะก็เป็นการทักทายสวัสดี น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ ผู้โดยสารลงเยอะนะครับลงเยอะ
ขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่111เมื่อจากสถานีชุมแสงไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
สีสดใสนะครับ4519
บางนาคตะพานหินหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
แต่วันที่รถล่าช้าบานนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทีที่บางบุญนาคตะพานหินโหดโดวังกดพิจิตรบางกระตุ้มพิษณุโลกพลพิรามดอกตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านห้วยไร่ปางต้นผึ้งและไปสิ้นสุดที่สถานีเด่นชัยนะครับ น่าจะไปถึงตอน6 โมงเย็นนะครับกว่าๆเสียเวลามาเยอะนะครับตอนนี้ ไม่ถือหรอกนะครับเพราะว่าทุกขบวนต้องเจอ ผมไม่ซีเรียสนะครับว่ารถจะล่าช้าเท่าไหร่ ไปถึงตอนไหนกี่โมงผมขอชอบรถไฟไปเรื่อยๆนี่นะครับ โอเคสุดยอดครับผม เยี่ยมครับ